ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานวอเจริญแท็กเตอร์นะคะ ไม่น่าได้ไม่ได้มาคุยกับลูกค้านานแล้ว ค่ะ วันนี้เรามีรถมานำเสนอสี่คันค่ะ มี คูโบต้า แอล สองสองศูนย์ค่ะ แล้วก็มียันมา เอฟ ยี่สิบแปด
อี เอ็ก
ค่ะ แล้วก็มียันมาสามสิบห้าแรง แล้วก็มีคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะคะ คันแรกเป็น คูโบต้า แอล สองสองศูนย์สอง ดี ที เอ็ม ค่ะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ราคาเราเปิดคันแรกอยู่ที่
แปดหมื่นแปด แปดหมื่นแปด
แปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ตัวรถแบบนี้กับ กับหางห้าตัวนี้ค่ะ หางห้าของปอเสรีโชคชัยนะคะ แปดหมื่นแปด ค่ะ คันแรก
ว่าเขาชอบครับ
คันที่สองเป็นยันมา เอฟ ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ นะคะ
โฟวินขับสี่
เป็นโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ตัวรถ ใบดัน แล้วก็หางห้าค่ะ
เกียร์เป็น shuttle
ระบบเกียร์เขาเป็นแบบ shuttle นะคะ
อันนี้เดินหน้าถอยหลัง แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้เป็น slow high ตัวนี้ พี ที โอ มีสามความเร็วรอบ ครับ มีเกตด้านหน้า
ราคาอยู่ที่
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยันมายี่สิบแปดแรง อี เอ็กซ์ ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีเล่มทะเบียน
ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ
คันที่
คันที่สามเป็นยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ ค่ะ
เป็นตัวท็อป
เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวนี้ได้ตัวรถใบดันแล้วก็
เกียร์เป็นแบบเดียวกัน
ตัวรถใบดันแล้วก็หาง ห้าค่ะ ยี่ห้อนี้ ค่ะ ระบบเกียร์ก็เป็นเหมือนกันค่ะ
ตัวนี้เป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ
เดินหน้าถอยหลัง
มีอ่าด้านนี้เป็น เกียร์หนึ่งสองสามสี่ ด้านนี้ ตัวนี้เป็น พี ที โอ นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ slow high นะครับหนึ่งสองก็จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง
ตัวนี้เป็นระบบเกียร์
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่แบบนี้นะคะ
ฝากเกียร์นี้ไว้แล้วก็ใส่หน้าถอยหลัง
ค่ะ
กันตรงนี้
ราคาคันนี้
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพันบาทนะคะ
พร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ ทุกระบบ
มาคันที่สี่กันค่ะ เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะคันนี้
เล่มทะเบียนพร้อม
สวยสดงดงามค่ะ มาพร้อมกับชุดโอนเรียบร้อยนะคะ
เล่มทะเบียน
มาพร้อมกับเล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ตัวนี้เป็น เอ่อ ชุดใบดินหน้าค่ะ
ตาช้างอุปกรณ์ตาช้างหมด
ได้ตัวรถใบดัน <coughs> แล้วก็หางห้าเป็นชุดของตาช้างทั้งหมดเลยนะคะ
ไปเต็มอยู่
ค่ะ ใบใหม่ๆเต็มๆเลยค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่
สี่แสนหนึ่งหมื่นบาท
แสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ
หลังกันที่
คันนี้สี่แสนหนึ่งบาทหมื่นบาทนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวรถใบดันหางห้าชุดตาช้างค่ะ รถยังใหม่ๆสวยๆอยู่ค่ะ ขี้ฝุ่นเด้อพี่น้องบัดที่นี้ วันนี้ยังไม่ทันได้ฝากเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านวอเจริญแท็กเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ เราใช้เบอร์หลักเบอร์เดียวค่ะ เบอร์นี้สามารถ แอดไลน์ได้นะคะ มีทะเบียนนะคะ คันนี้ค่ะ มีเล่มทะเบียนค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็เน้นโทรเช่นเดิมค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ใครจะเป็นเจ้าของเนาะ คันนี้อยากปล่อยอยากปล่อยค่ะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องให้ดูนะคะ ดูระบบความร้อนกันค่ะ ค่ะ ระบบความดันปกตินะคะ น้ำไหลเวียน น้ำไหลเวียนปกตินะคะ ไม่มีละอายละเหยนะคะ ไม่มีอายระบายค่ะ เครื่องนี้เครื่องสวยค่ะ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นค่ะ ยางหน้าประมาณ หกสิบนะคะ ยางหน้าประมาณห้าสิบหกสิบ ยางหลังเจ็ดสิบแปดสิบได้ค่ะ ค่ะ คันแรกผ่านไปนะคะกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สี่แสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ ค่ะ คันที่สองค่ะ เป็น Yanmar อี เอฟ สามห้าสอง พี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ ตัวรถใบดัน แล้วก็หางห้าเล่มทะเบียนพร้อมค่ะ ฝุ่นมันไปทางฝุ่นเด้อสิตาเมามาอยู่ทางผี ช่วงนี้ฝุ่นจะตลบนิดนึงนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเก็บสภาพพร้อมใช้ให้นะคะ ให้เน้นโทรสอบถามรายละเอียดนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง รถแต่ละคันเราสามารถไม่เอาอุปกรณ์ ตัวไหนก็ได้หรือไม่ให้ทำตัวไหนก็ได้นะคะ สับเปลี่ยนออกได้ค่ะ ราคาลดได้ราคาเพิ่มได้ค่ะ เลยให้เน้นโทรสอบถามเนาะ เพราะว่าแต่ละคนบางทีก็ไม่ได้อยากจะได้หางห้าอยากได้หางสามอย่างเงี้ย หรือไม่เอาหางอย่างเงี้ย ค่ะ ก็เลยอยากให้ เอ่อเน้นโทร หรืออยากให้เอาราคาต่ำลงแต่ไม่ต้องทำอะไรเลย อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ คุยกันได้เนาะ ใครที่หาอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ ตัวขุดมันตัวยกล่องทางร้านวอเจริญของเราก็มีไว้คอยบริการนะคะ เป็นสินค้ามือหนึ่งค่ะ โรตารี่ขนาดเมตรหกสิบห้า ราคาหน้าร้านอยู่ที่สี่หมื่นสี่นะคะ เมตรแปดห้าราคาหน้าร้านอยู่ที่สี่หมื่นเก้าค่ะ ดูหม้อน้ำคันนี้ก่อนเนาะ ค่ะไม่มีอายนะคะคันนี้ค่ะ ระบบหม้อน้ำก็ปกติค่ะ แต่
น้ำมันยกน้ำ
พอดีน้ำมันยุบไปค่ะ เดี๋ยวเราเช็คหม้อน้ำให้นะคะ เดี๋ยวเราเติมหม้อน้ำให้
แบตเตอรี่ใหม่
แบตเตอรี่ใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นแบตใหม่ค่ะ
อันนี้เช็คเช็คพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งคัน
คันนี้เราจะเช็คพร้อมใช้พวกเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรต่างๆให้นะคะหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะยางหน้า
ใหม่
เปลี่ยนใหม่ค่ะ ยางหน้าใหม่นะคะยางหลัง เอ่อ ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ ดุมล้อ เบาะใหม่นะคะ เดี๋ยวดูดุมล้อฝั่งโน้นกัน ส่วนหางเป็นของ เอ่อ ปลานี้นะคะ ดุมล้อฝั่งนี้ค่ะ
แตก
ค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะเน้นสอบถามค่ะศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งค่ะคันที่สองผ่านไป ค่ะกับเมื่อกี้คุยเรื่องอุปกรณ์ต่อพ่วงค้างไว้เนาะแล้วก็จะมี เอ่อ ตัวขุดมันค่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ตัวยกล่องหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท แล้วก็มีผานพวนนะคะเป็นมือหนึ่งใบยี่สิบสองค่ะสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะมีส่วนลดนะคะ ค่ะมาดูรถไถคันที่สามกันต่อนะคะ เป็น ยันมา F ขีดยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ ค่ะตัวนี้ค่ะ
รถยี่สิบแปดแรง
เป็นรถยี่สิบแปดแรงนะคะเราเปลี่ยนหลังคาใหม่ให้แล้วค่ะ ได้ตัวรถใบดันแล้วก็หางห้านะคะ คันนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะคะ ได้ดันหน้าตัวรถแล้วก็หางห้า ใครหารถที่แบบว่าไม่ใหญ่มากค่ะ เอาไปใช้ในไร่ในสวนนิดๆหน่อยๆคันนี้ก็น่าสนใจนะคะยี่สิบแปดแรง ขับมันค่ะขับคล่องค่ะ เป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังค่ะระบบแพทเทิร์นค่ะ ค่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่กดติดตามช่อง YouTube ของเรา กองเชียร์ต่างๆเนาะ เอฟ ซี ต่างๆค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ เราก็มี Facebook ชื่อวอเจริญแท็กเตอร์วังสามหมอหนึ่งเฟสนะคะแล้วก็วอเจริญรถบ้านมอสซีเคอีกหนึ่งเฟสค่ะแล้วก็วอเจริญแท็กเตอร์ มอสซีเคอีกหนึ่งเฟสค่ะมีสามเฟสค่ะแต่ว่าใช้เบอร์หลักเบอร์เดิมเบอร์เดียวก็คือศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งส่วนมากกล่องข้อความ จะไม่ค่อยตอบหรืออาจตอบช้านะคะ ให้เน้นโทรเลยนะคะศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ วอเจริญแท็กเตอร์ ระบบโฟใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องดีนะคะ ค่ะคันนี้เครื่องดีค่ะน่าสนใจมากค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะคันที่สามผ่านไป ค่ะมาดูคันที่สี่ค่ะ แอล สองสองศูนย์สอง ดี ที ขีด เอ็ม ค่ะเป็นคูโบต้าค่ะ
เราลืมขับเคลื่อนสี่ล้อ
เป็นระบบโฟนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะเอาไปขึ้น งานไถตามไร่ตามภูต่างๆนะคะ ค่ะ แปดหมื่นแปดค่ะคันนี้แปดหมื่นแปด ได้ตัวรถกับหางห้านะคะไม่มีใบดันค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาชมรถมาทดลอง อ่าขับรถได้ ค่ะก็สามารถ ขอคลิปเพิ่มเติมของคันนั้นๆได้นะคะหากถูกใจหากสนใจก็ โอนเข้ามามัดจำเราได้นะคะแล้วเราก็ จัดส่งให้แล้วไปเก็บยอดที่ปลายทางได้ค่ะเราจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ถ้าเราไม่วิ่งส่งเองก็จะมีทีมงาน ขนส่งวิ่งให้เราทั่วประเทศค่ะอยู่ใกล้อยู่ไกลวิ่งได้หมดค่ะ ทางเราส่งฟรีให้สามร้อยกมนะคะกมถัดไปบวกกมละสิบบาทค่ะ แต่ก็นิดๆหน่อยๆก็หยวนให้กันได้ค่ะตกลงกันได้นะคะช่วยเหลือกันได้ค่ะ ค่ะคันนี้ไอระบายนะคะมีไอระบายนะคะ ไอค่อนข้างเยอะหน่อยนึงค่ะ คันที่สี่ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราเช็ครถอีกรอบนึงก่อนค่ะ ตัว พี ดี โอ ทำงานได้ปกตินะคะ หจคปเสรี โชคชัยแทรกเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเราเอารถเข้าไปเช็คอีกรอบนึงก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนค่ะ มีสี่คันค่ะ มี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ มี ยันมาสามสิบห้าแรง แล้วก็ยันมายี่สิบแปดแรง แล้วก็คูโบต้า แอล ยี่สิบสอง คันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ คลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ